พอบ่ลูกทำนี้พอบ่
ไปแล้ว
ปีนมาทางนี้
เขาพูดว่า
สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง
พูดคนละเพชรตะวันน้ำสิบห้าสิบห้า
วันนี้เราก็พากันออกมา
ชื่อมันบ่ลึก
ลกก้าแล้วก็
อ้าวย้ายไปเลยผู้
ดูดน้ำใส่หน้า
เฮ้ยบ่บ่โอ
ตัวมั้ดตัวนั้นก็ยังหายเขา
ย
น้ำอยู่หน้าบ่มีพี่น้อง
ตัวมัดอันนั้นจะหายเนอะ
มาตัวนี้ก่อนให้มันอยู่ก่อน
หัวหน้ามันบ่พอ
ฝนฟ้าบ่ตกมาหลายมื้อเลย <laughs>
มันตื้นในเบียร์ก็ลงนู่นเลย
น้ำบ่มีพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกดูด
เบนโดแต่เชือก
ได้
น้ำเอา
คราวเดียวบอก
ดูดเอาบัดนี้
โอ้ย ละลาย
มันแห้งแล้งขนาดเลยนะ
เดี๋ยวผู้
คุณก็มาตื้อ
เป่งเขาให้นี่เลยพี่น้อง
มัดเอาเลยบ่
กะเฮาจนจิตายเลยมันบ่มีน้ำเนาะ
พัดเอาดอก แต่กาวลายไปทำนี่ดอกตัวโดด น้ำมัน
เออบ่ทำ
น้ำน้ำใจเขาอะไรนี่ จะข้าแวะกันยังดู
เตรียมสีดูดน้ำใส่หน้าตอนนี้พี่น้อง ก็สีดูดเอาในห้องนี่แหละไปใส่ให้หน้า เพราะมีน้ำอยู่แถวนี้ สบายดีบ่กุ้ง
สวัสดีพี่น้อง
มัดสิแล้วแล้วบ่ <laughs>
มัดอันนี้ก่อนพี่น้อง
ต่อทอต่อหยังก่อนเนาะ
ดูดเอาฝนบ่ตก
ค่ะฝนบ่ตกมาหลายมือเลย
กล้ามันสิตายก่อนนะ
<laughs> แม่นกะอีพ่อพ่อสบายดี
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
เอาน้ำเข้าหน้าก่อน
มันแล่นขึ้นได้เบ่งก็แต่บิดมันแล่นขึ้นได้ ลอยขึ้น
เป็นแพ้ก็อยู่
สบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้กาสมิงกะสีลงลกกาแหละเพราะว่าด้านภูกะ บ่กุ้งกับอีพอเพิ่นกายังงัน เบิ่งน้ำอยู่พี่น้องเป่งน้ำใส่หน้าเพราะว่ามันบ่มีน้ำมันแห้งสมิงกะสีลงลกกาแหละพี่น้องวันนี้ก็มากันหมดครอบครัวเลย เบิ่งมาหน่อยนอน มาหน่อย นอนรับสบายเลย มันเย็นเด้อยู่หมองนี้ นอนโอพี่น้อง <laughs> นอนอู่ลมเย็นๆแม่ก็สิลงลกกาแล้วบัดนี้ มันแดดเอาผ้าห่มมามัดไว้ให้เพิ่น อ้อพี่น้องเบิ่งดูแดดขนาดเลยมื้อนี้ แดดคัก กาจนแดงมันแห้งหมดเลย นี่ลกกาลกพงบ่มีน้ำ ด้านผู้เด้แดงหมดเลย แดงหมดเลยนะมันบ่มีน้ำเลยตายแดด สัมไผใหม่ไผล้น สบายดี ผู้บ่าว
สบายดีพี่น้อง
<laughs> จากไผเป็นไผอนาตา เฮ้ ลกสบายอยู่บ่แม่ ลกสบายอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ว้า
ก็สบายอยู่
ลกแห้งๆมัน
บ่มีน้ำเลย
มันก็สบายอยู่ดอกเรื่องของเรื่องก็แต่ว่ามันก็สิ
จะขาดแน่ฮะแหละ
แม่นตัวขาดตัวบ่
แห้งแล้งเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำ
ลกสำใดสำหนึ่งก็สิเอาไปแช่อยู่น้ำแหล้วพี่น้องเพราะว่า ป้าไว้โดนอย่ามันตาย
พอดูดแล้ว
ดูดแล้ว เป่งใส่ให้ตัวนะบ่แล้วจังเอากาไปไว้
พุทธแล้วสิไปซื้อน้ำอีก
ซื้อน้ำอีกบ่แม่
ซื้อแล้ว ชั่วโมงละหกสิบ
ชั่วโมงละหกสิบ
ซื้อเอาสองชั่วโมงก่อนมื้อนี้
อ่า
ดูดให้หมดคลองเขาก่อนเสียดาย
แม่น มาหมวกข่อย <laughs> ขอบใจ เอาหมวกมาใส่มันแดดแห้ง
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> แดดเนาะ
กาแดงไงกาเนาะ
แดง
แดงมาเลย
มันตายแดดหมด
ฮัลโหลกาสบายได้เป็นกาผง
สบายอยู่แม่น
ไปลงครับเลยลงหน้า
ไป ลงลุยพี่น้องบัดนี้ มาลกกาซอยแน่เด้อไกลไปไกลมากับพี่น้อง
แปดสิบสี่บ่
แปดสิบสี่
ปีนี้เก้าสิบสี่ เนี่ยอยู่นี่บ่
ขึ้นมาพักผ่อน แดดร้อนหลายพี่น้อง ทู้มื้อนี้แดดขนาดเนาะตื่นแล้วบ่น้องอนุน ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วแต่ยังบ่อยากลุกอยู่
<laughs>
ผมหนานอนต่อ
มันเย็นได้อยู่ห่มมัน
อ่านอนเพาะสิไปแซ่นี่
กกันเนี่ย มาน้อยตื่นแล้วบ่ลูก
นอน นอนแต่แต่ตอนเช้าแต่แต่ลงนาพอจนเพลแล้วยังบ่ตื่นอยู่
ปีกปีก เด้อรถเหยียบเด้อ
<laughs> ใส่เบิ้ง
ออกเด้อ ปีกปีก
ตื่นแล้วบ่ กบหนาอยู่เนาะ
อ่าเพาะได้งูนน
มันเย็นนะเด้
ปีกปีกไปแล้วนี่ นั่นไว้บ่ขาดเน้นบ่
เห็นว่าบ่งูนะเพาะบ่ใช่เพาะงูเพาะ
ขาทิ่มลงหน้าแล้ว
อุ้มอุ้มอุ้มลูกลูกแม่
โอ
อุ้มมาหน่อยลูกแม่
้ย ใช้กระจายแม่ตัวอยู่ใช้ดูนี่
ไถหน้าตอกตอกไปลูกไป
ซื้อน้ำแข็งบ่
นานยายพาไปเบิ่งงูแล้วได้บ่ได้
งูปะทิ่มแล้วทิ่มลงน้ำแล้ว ทิ่มลงน้ำแล้วนะ
<laughs>
ใช้ตีนรถนั่นเห็นบ่ท่านพ่อ ใช้ตีนรถเจ้าเห็นบ่ ตีนเออเห็นบ่ กกตีนรถเห็นบ่ เออ กกตีนรถเห็นบ่
นกกองเนาะ
น้องนอน
เออ ลูกกาแม่บอกอะไร อยู่ไส อืม กา
เป็นยังลุกขึ้นมาบูดแต่ฮะ
ลงกลาง เราจะ
มาที่ไว้ตกเด้
เมื่อยบ่ มื้อนี้แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
โลกาบ่บันไดเมื่อยดำแดด
เออแดดเหงาแดด
มันแดดแห้งมื้อนี้แม่ แดดแบบ คือเผาไหม้นะพี่น้อง
โอ้อายันได้กินมาลำไยบ่ลูกว้าย
โอ้
ว้าย
อยากแห้งวะลูก ให้ขนมเจ้าได้ได้ขนมเจ้า อันย่อยย่อย
มีบ้าบ่
อานนท์หายลูก หายนะ
ทอดไข่บ่ล่ะ
หิวข้าวบ่
อืม
กินข้าวกินก่อนบ่นี่
กินพร้อมกันนะถอดไหวหมดมันคืน
โอ้อาครับ
ดังฟืนดังไฟทอดไข่ให้น้องอนนท์กินน้ำเนาะเพิ่นก็มักกิน
ไปนะพ่อไปพาไปไหม
อืมเอาไปใส่มาเลย ไปนัวมันเลย ลุงวันเดียวละ ไอ้ใกล้ใกล้ไป ใกล้ใกล้ให้หลานแน่ ขอบใจเด้อ โอน ว้าเก่งอะไรคนเห็ดเบียกนี่เก่งเก่ง จะลงไปหานางบ่ ลงไปหานางพี่ ลงมา มาทำพี่มาแม่ตอนเข่ามา ว่าอันนี้อากาศนอนเอาแม่โต เอาแม่ให้บอกการกินน้ำ ไปไปเบิ่งของขึ้นคนนี้เนาะ ฮะ
ตัวเต็งนอนอยู่เหือนตัวแม่นปุกเป็นควาย
กุ้งกุ้ง ถามพ่อไปบ่สิ
มื้อนี้แกงกระดูกหมูใส่ใบมังยมจ้าพี่น้อง นี่ก็ใบมังยมพี่น้องเก็บมาจากเฮือน แกงแบบบ้านๆเอาเลย
ที่ชมฮะ
และในมะกะทินพี่น้องโรยใส่หน้าตำบักหุ่งจักหน่อย
มันเป็นชงเป็นเชียร์ติดเปรี้ยวเลย ฮ้อนๆเลย
เจ็บหมูกไป
นี่จ้า
แม่เจ็บหมูกไปเด้อ
มาอีกแล้วขมูกอันนี้เนาะ นี่ขมูกลายอันนี้อันนี้ มาจะใช้ขี้มูกอีกลูก
ขั้นตอนสุดท้ายแกงกระดูกหมูใส่ใบมังยมจ้า
ข้าวหม้อลูกหมี่บ่ล่ะนี่
แม่น
อ๋อจักห่อ
สี่ห่อ
ปาโทกินหมดบ่ล่ะบัดนี้ มันกินหลายแต่ <laughs>
ตรวจกินหลายบ่
หิวข้าวเนาะ
มันมาแห้ง
อยากกินโต้นะ
แปดเนาะ
แกงกระสุกแล้วก็มาตำหมักหุ่งต่อจ้าพี่น้อง
อ้าว บ่เคยเห็นอยู่เฮาบ่ไม่ทำเห็น
เออ บ่มีอยู่เขตเขาบ่มีเขาบ่ฮู้จักครับ ตอนเยื่องหัน
เรื่องไม่ได้เขาบอกเลย
เอานัวๆแซ่บๆเนาะบ่กุ้ง
หอยจาก
อืมเอานัวๆแซ่บๆเผ็ดส้มๆหวานๆเด้อ
หวานๆแม่น แซ่บ
ทางนั้นก็ตำบักหุ่งทางนี้ก็ลวกหมี่ มื้อนี้มีแต่ของแซ่บๆเด้อมื้อนี้
โอ้เจ้าเจ้าหาย
เมนูอยู่ไร่อยู่นา
หาไปไหน
มันบ่มีเหรอฮะ
ไปอะไรก็บ่บอกอย่าหา
มาพี่น้องบัดนี้หิวข้าวแล้วมาเริ่ม
เบิ่งสิไปแคมป์ห้วยครับ
ตำบักหุ่งแซ่บๆเลยบัดนี้ อ่าเผ็ดๆเนาะ
เผ็ดจดจ้าด
ไปจุดเขาบ่ได้ยิงนกยิงหนูไป
บ่เห็นใคร ไอ้คนเด่นก็บอกลาย ไปจามเที่ยวเท่านั้นเลย
แม่น
มันติ้ว
ไม่
โอ้รถตัก ที่เขาเลาะไปแค่นี้แค่นี้ก็เดียวอะไร
แง่ไว้เมื่อให้ตกเที่ยว ติด
โอ้
ติดเขาออกมาอีกโต๊ะ อันนี้โว้ย
ตำหลายเติมเนาะ
อืมเอาแซ่บๆแล้ว
ใส่ละลายใส่อ่ะ
โอ้ยมีแต่ไม้ขมิ้นเหรอ ดูได้พวก ตัวทับ มันมียามชุดไปเลยชายนะฮะ มันพูดได้ไหม
ตำมะหุงกันแล้วแหละพี่น้อง
ลอง
ชิมมันก่อน
ไปแล้วนะ
เขาลั่นเครื่องนี่ เอ้า
อืม
น้ำอยู่เทิงมันดูดลงมาแล้วปลาเขาเนี่ยนะมันวิ่ง
แซ่บ
บ้างครับ
อืม เขาฮอนครับมันก็ได้อยู่บางเวลา
ตอนนี้มีเฮากะสุกไปแล้วจ้ะพี่น้อง
คนบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ด ฮอนนะครับ ใช้อยู่ในความหัวของเรา ปุ๊บแล้วก็ บีบมันแต่ เลขช่องไปไวได้แน่นะ ไวชำใดชำหนึ่งก็ได้แกนักจะเชียงบ่โอ้ยสิบ่พอน้ำมันสามสิบ จาก เข้าดูดป้ายบ่พอ
มาพี่น้องมามื้อนี้ก็ของกินเที่ยงเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องมีตำบักหุ่ง
เขาอยู่
แซ่บๆฝีมือสามีแล้วก็แกงกระดูกหมูใส่ใบมะยมแซ่บๆพี่น้องแล้วก็ทอดไข่ทอดไข่กับน้องอนนท์เพิ่นกินใช่หมดเลยพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีต้มหมี่พี่น้องอาหาร แซ่บๆมื้อนี้เมนูอยู่เถียงนาน้อยมาเด้อพี่น้องมื้อสุขุสุคนมากินข้าวเที่ยงนำกัน
มามากินข้าวเด้อ น้องนุ่นมา มาลูกมีมองบางไงเนาะ
ล้น
มาเด้
ครับจะบอกครับ
อ น้องกินข้าวเที่ยงจ้า อาหารแซ่บๆอยู่นา
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยง
ทำมะฮุงแกงหมูแซ่บ
อาหาร
ลวกมือใส่ตรงเนี่ย
อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องที่กินมาลงมา ลงเข้ามา
เอาลูกหลานเอาเอา
น้องนุ่นกินหมี่
จานที่กินเติมมาข้าวกัน
เอาละลูก มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
มาจากมันถึง
โอ้ต้อง ลวกหมี่
มาเออผัก
งอกตบ
ผักกระจองแซ่บได้กินกับอันตำหูกินกับคนน้อยนึง
อืมผักกระจอง
อืมเนาะ มาเนาะมากินข้าวลูก
ดำหน้าก็ครึ่งหนึงเลยนะ ดำหน้าก็ครึ่งหนึงหัน
น้ำบ่มี
อืม
ตอนนั้นยังอยากถ่ายอยู่นะทางกลางฮะ มันอยากเหี่ยวหมดแล้ว
ตอนนี้สามสิบได้ตัวนะ
ไม่มีคนจากบีอะ
สามสิบได้สองหายก็ปกติ
ให้เดียวก็บ่เต็มครับ
อืม กินหลายๆเฮ็ดเวียกเก่ง
ที่ดูทั้งไปได้ไหมหนังมันอ่ะ ชื่อตอนแรกบอก
จะหน่อยนี่แหละ น้อยพอไป
เพิ่นไล่ชั่วโมงเท่าไรไหม
ชั่วโมงละหกสิบ
หกสิบ
หกสิบพัน สองชั่วโมงก็แสนเช้า ก็ถึงก็ว่ากันมาอีก
รวมเป็นแก้วครับ
เรียกว่าคนมาเนี่ย
ไป
เราเขาว่า
เอามากินก็ตำทุ่งเรือเข่าตรงไหน อืมน้ำมันไหม ทำอ้ำ อืมบุกินนะ
ที่สิหลายค่ะ
ลูกว่า
นอน
เนาะนังแต่น้ำ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็
เอาไว้ ลงกับส้นอีกน้ำ
สิได้พักผ่อนก่อนพี่น้องตอนแลงๆจังแล้วก็สิได้ลงไปลุยลกก้าต่อ
วันนี้บ่ให้อยู่ได้ลงกลางคืนนะไปเก่า
ลุยกลางคืนนี่แม่วะ
กลางเว้นมันฮ้อน
พาพาจะให้มันแล้วเด้
ลุยกลางคืน
เก็บเมียนบ่แล้วจึงลงไปล่างอยู่หลุม
ให้พ่อนนท์ไปซื้อไฟฟ้ามาแรง
ดอกไฟ
ซื้อดอกไฟ ซื้อดอกไฟลงมาใต้ มีบ่ล่ะ เฒ่าแล้วเนาะ
ไปไส มีบ่ล่ะ
หวานนี่
เห็นผมงอกไส
บ่มีดอกแต่งยังบ่มีผมงอกดอกยังไม่เฒ่า
ยังเป็นสาวอยู่บ่ <laughs> อีแม่ยังเป็นสาวอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่คือแม่ใจถามแม่ใจจักปีเลยแม่ใจโต เท่าไรแต่งสามสิบปลายว่ะ สามสิบปลาย
บ่แม่
ฮะ
ผมงอกเต็มหัวหากะสามสิบปลายบ่
สามสิบปลายถามแม่ใจว่าป้าโตหาก็สามสิบปลายอื้อป้าบ่คักอันนี้โตยังหนุ่มบ่นี่แน่มึงน้องนุ่งโตจะมาได้ลูกไผ่ลูกเขยอะไรโตยังสามสิบปลายอยู่โตเท่าไรสะเพชรห้าสิบเต็ง
ละหลง <laughs>
เต็งสามสิบปลายมันว่าแม่ตึงลืมนะ
บรรยากาศอยู่
โอ้ยพี่ฮะนี่เด็ด
ตรงไร่ตรงนา <laughs> ไม่ยังแม่
เด็ดอะไร หัวจะชิโลกตายแล้วอันนี้ เด็ดช่างนางอันนี้
ส่งไหม ส่งไม่ลูกเลย บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาพี่น้องหลังจากที่พักผ่อนกินข้าวเที่ยงแล้ว จะมีเฮ็ดหยังนะ อะไรไหม
แช่ถ้วยบวงไว้
ตอนแลงๆขึ้นมาตะหน้าจึงสิเก็บล้างเอา
แรกๆจะไปล่างแม่ แช่ไว้ก่อน
บรรยากาศดีๆลมเย็นๆพี่น้องอยู่ เถียงนาน้อยเฮา กะคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง หมดสุขุทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็รับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดจนจบคลิปพี่น้อง่
แม น
ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะถ้าว่าอยากเป็นผู้สนับสนุนบ่าวกุ้งก็ง่ายๆพี่น้องก็คือบ่ข้ามโฆษณาก็ได้เป็นผู้สนับสนุนหลักแล้ว
แม่นขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี